โลกใบนี้มีส่วนที่เป็นผืนน้ำถึง3 ใน 4 น้ำยังมีส่วนสำคัญต่อชีวิตของพืชและสัตว์รวมทั้งมนุษย์อีกด้วย น้ำในเทือกสวนไร่นา น้ำจากเขื่อนและฝายกันน้ำ น้ำในระบบอุตสาหกรรม น้ำในการปศุสัตว์ ล้วนมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่ง หากเราหันมาช่วยกันดูแลทรัพยากรน้ำ เปรียบเสมือนต้นทุนการผลิตที่สามารถนำน้ำไปใช้ได้ในทุกภาคส่วน ด้วยการใช้น้ำได้อย่างรู้คุณค่า เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด น้ำก็จะเพียงพอต่อความต้องการทั้งในด้านอุปโภค บริโภค และกิจกรรมในการใช้น้ำได้อย่างยั่งยืน ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าเพื่อทรัพยากรน้ำที่ยั่งยืน